ในอดีตกาล เหล่าเทพสัตว์อาศัยอยู่บนแดนสวรรค์ มีหน้าที่รักษาความสงบสุขให้กับเหล่ามนุษย์และสัตว์ แต่มักเกิดปัญหาว่าเหล่าเทพสัตว์ไม่รู้ขอบเขตหน้าที่ของตน แย่งกันแก้ปัญหาบ้าง เกี่ยงกันแก้ปัญหาบ้าง บรรดาเทพสัตว์จึงมารวมตัวกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ โดยกำหนดว่าจะแบ่งกันรับผิดชอบหน้าที่องค์ละหนึ่งปี เป็นเวลาสิบสองปี นับเป็นหนึ่งรอบ เท่ากับต้องใช้เทพสัตว์ประจำปีสิบสององค์ การแข่งขันคัดเลือกจึงเกิดขึ้น โดยใช้วิธีการแข่งกันวิ่งขึ้นภูเขาแห่งชะตากรรม มีกติกาว่าทุกองค์จะต้องใช้ความสามารถของตัวเอง และไม่ใช้พลังแห่งเทพ เมื่อวันแข่งมาถึง เทพหนูและเทพแมววิ่งไปด้วยกัน เทพหนูชวนว่า นี่เธอ ให้ฉันขึ้นหลังเธอได้ไหม ฉันตัวเล็กไม่หนักหรอก เราจะได้ไปถึงพร้อมๆกันไง เทพแมวตอบ ได้ได้ ขึ้นมาเลย เราเพื่อนกันอยู่แล้ว เทพทั้งสองวิ่งไปได้สักครู่ เทพแมวก็โอดครวญว่า เมียว ฉันง่วงอีกแล้ว ของีบสักหน่อยนะ ทั้งคู่จึงชวนกันหยุดพัก ไม่นานเท่าไหร่ เทพแมวก็ส่งเสียงกรนดัง ครอ ครอ เทพหนูคิดว่า <laughs> เจ้าแมวหลับไปแล้ว เรื่องอะไรฉันจะปล่อยให้เธอมาแข่งกับฉัน เทพหนูจึงค่อยๆแอบย่องหนีขึ้นภูเขาก่อน ปล่อยเทพแมวจอมขี้เซานอนอยู่ตรงนั้น เทพหนูวิ่งไปได้สักพัก ก็เห็นเทพวัวหยุดพักอยู่ จึงค่อยๆย่องขึ้นไปบนหลังของเทพวัว อีสบายเรา ไม่ต้องปลุกแรงๆ เมื่อเทพวัวหายเหนื่อยแล้ว จึงวิ่งต่อไปอย่างสุดกำลัง จนมาถึงเส้นชัย ขณะกำลังจะเข้าเส้นชัยนั่นเอง เทพหนูซึ่งออมแรงมาตลอดบนหลังวัว ก็กระโดดขึ้นไปบนหัวเทพวัว แล้วกระโจนเข้าเส้นชัยไปก่อนเทพวัวเพียงเสี้ยววินาที หลังจากนั้นเป็นต้นมา ปีแรกในสิบสองนักษัตรจึงเป็นปีชวด ซึ่งมีหนูเป็นสัญลักษณ์นั่นเอง และในสิบสองราศีนั้นก็ไม่มีแมว เพราะเทพแมววิ่งไม่ทัน และโกรธเทพหนูเป็นอันมากที่ไม่ยอมปลุกตน จึงเป็นที่มาว่าแมวจะต้องไล่จับหนูไปตลอดกาล